ไทยครีมชีส ของใครแค่นี้น่ากินจัง ทั้งหมดนี่พี่เขามาจากพิจิตรค่ะ แล้วก็เอาไปพิจิตรเช่นกัน เดี๋ยวมานับกันว่ามีอะไรบ้างตะกร้าที่หนึ่งหนึ่งสองสามสี่เมนูพิเศษข้าวโพดนมสดสี่ขวด แล้วก็ชาเขียวแอปเปิ้ลอีกสองถุง ตะกร้าที่สองหนึ่งถุงสองสามสี่ถุง เมนูพิเศษหนึ่งขวดสองสามสี่ห้าหกขวด เมนูพิเศษหกขวด แล้วก็เป็นถุงซีลอีกสี่ถุง ตะกร้าที่สามจ้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดถุงซีลเพิ่มอีกแปดถุง เดี๋ยวหนูใส่น้ำแข็งให้นะ ใส่น้ำแข็งกันเลย โอเค ทั้งหมดนี้มีน้ำถุงซีลกับเมนูพิเศษรวมกันทั้งหมด สามสิบ ชุดค่ะ โกทูจังหวัดพิจิตรค่ะ ฮึบหนักหน่อยนะคะพี่พี่จ๋าเดินมาน้ำแข็งแล้ว ขอบคุณค่ะ ไทยครีมชีส
ผมสั่งอะไรบ้าง
อ่า นี่จ้า ชาไทยครีมชีส กินชีสหมดแล้วค่อยดึงถุงขึ้นนะคะ กึบกึบกึบอยู่ไงน่ะ ไม่กึบสักที อ่า ของใครแค่นี้น่ากินจัง บ่อยนะแม่เป็นเจ็ดร้อยยี่สิบ เป็นเจ็ดนี่จ้ะ
เอมี
ชาเขียวครีมชีสกับชาไทยและซอสสตรอเบอรี่ใส่ครีมชีสค่ะ กินชีสหมดแล้วค่อยดึงถุงขึ้นนะ ขอบคุณค่ะ ถือแบบทานไหมคนแน่นเลยทีนี้ เสร็จแล้วชาเขียวแอปเปิ้ลใส่ครีมชีสนี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ